เมื่อพยานได้รับหมายเรียกให้เป็นพยานต่อศาล แน่นอนว่าในเมื่อพยานไปศาลพยานก็จะต้องถูกทนายฝ่ายตรงข้ามถามค้านอย่างแน่นอน จุดประสงค์ของพยานในการถามค้าน ก็เพื่อที่จะลดน้ำหนักความน่าเชื่อถือในการเบิกความของพยาน เพื่อชี้ให้ศาลเห็นว่าพยานได้พูดโกหกหรือไม่เบิกความไปตามความเป็นจริง หรือถามเพื่อ ที่จะ ได้ประโยชน์จากคำเบิกความของพยานนั้นให้มากที่สุด ในเมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้พยานเองไม่ได้รับหมายศาลให้เป็นพยานในศาลแล้ว ทนายเลยแนะนำวิธีการรับมือ ในการเบิกความในชั้นศาล มีหลักการง่ายๆนะครับว่าก็คือ1ให้เรายึดอยู่เสมอครับว่าเราไปเพื่ออำนวยความยุติธรรม พยานไปพูดความจริง ในเมื่อเราพูดความจริงเราจะไม่เกิดการประมาทหรือการกังวลการกลัว ต่อให้ทนายความฝ่ายตรงข้ามจะเก่งมีประสบการณ์มากขนาดไหน เราก็ตอบไปด้วยความจริง เราจะไม่รู้สึกกังวลเพราะเราพูดความจริง ต่อมาก็คือ ข้อ2ก็คือให้เราคิดก่อนตอบไม่ต้องรีบตอบ ตอบในสิ่งที่เรารู้ ทนายฝ่ายตรงข้ามอาจจะตั้งใจก็ได้ที่ให้เราตอบในสิ่งที่เราไม่รู้ ใช้คำถามตอบเร็วถามเร็วตอบเร็ว เราควรจะนึกก่อนตอบหากนึกไม่ได้อาจจะขออนุญาตต่อศาลก็ได้เพื่อที่จะขออนุญาตนึกที่จะตอบ อย่าตอบในสิ่งที่เราไม่รู้อย่าตอบในสิ่งที่เราไม่เข้าใจหรือเรายังไม่มั่นใจ ต่อมาก็คือให้เรา อธิบาย เราสามารถอธิบายได้ครับหากทนายความเขาถามคำถามไหนถ้าเราไม่เข้าใจ ให้ทนายผู้ตั้งคำถามนั้นถามใหม่อีกรอบได้ หรือขออนุญาตศาล ให้ผู้ถามถามคำถามใหม่ อาจจะเป็นความตั้งใจของทนายฝ่ายค้านหรือก็ได้ที่จะถาม เพื่อตั้งใจให้เราไม่เข้าใจหรือตั้งคำถามที่ยากๆต่อมาใช้คำตอบว่าไม่รู้ เพราะแน่นอนว่าการไปเบิกความในชั้นศาลพยานไม่ได้ กฎหมายไม่ได้กำหนดเลยนะครับว่าพยานจะต้องตอบทุกคำถามหรือพยานจะต้องรู้ทุกคำตอบ อย่าตอบในสิ่งที่ไม่รู้อย่าตอบในสิ่งที่เราไม่มั่นใจ อย่าไปพยายามคิดอย่าไปพยายามหาคำตอบ เพราะการตอบของพยานนั้นอาจจะขัดแย้งกับข้อเท็จจริงศาลอาจจะมองว่าเราพูดโกหก หรือต่อมาอาจจะใช้คำตอบว่าไม่แน่ใจ อาจจะใช้คำตอบว่าไม่แน่ใจคำตอบว่าไม่แน่ใจอาจจะดีกว่าคำว่าไม่รู้นิดนึง นั่นหมายความว่าพยานอาจจะจำรายละเอียดได้ไม่หมดจำได้บางส่วน แล้วเราก็ตอบไปบางส่วนตอบไปตามความเป็นจริง หรือใช้คำตอบว่า จำไม่ได้ จำไม่ได้ก็คือเกิดการลักษณะที่เราจำไม่ได้อาจจะเกี่ยวกับเวลานานเกินไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนานแล้วจำได้บางส่วนตอบบางส่วนตอบความในส่วนที่เรารู้จริง อย่าพยายามที่จะตอบ ในสิ่งที่เราไม่รู้ ต่อมาก็คือ เราขอศาลอธิบายแน่นอนเลยนะครับว่าทนายฝ่ายตรงข้ามอาจจะใช้คำถาม ใช่หรือไม่ใช่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ขาวหรือดำวันนี้ถ้าเราตอบไปเลยว่าขาว สุดท้ายเราพยายามอธิบายทนายบอกฝ่ายตรงข้ามบอกว่าผมได้คำตอบนะครับ อย่างนี้แสดงว่าเราถูกปิดปาก เรามีสิทธิ์ที่จะขออนุญาตต่อศาลอธิบายเพิ่มเติมได้ เช่นจำเลยเนี่ยใส่เสื้อสีขาว ใช่ แต่ขาวแบบไหนอ่ะ ขาวบางส่วน ขาวครึ่งท่อน อย่างเนี้ยเราต้องอธิบาย ในเมื่อเราตั้งใจไปเพื่อไปเบิกความ ตั้งใจไปเพื่ออำนวยความยุติธรรมอยู่แล้ว เราสามารถขอศาลอธิบายได้ หากพยานหรือบุคคลทั่วไป หรือทุกๆคนอาจจะอยากสงสัยเกี่ยวกับปรึกษาเรื่องกฎหมาย ปรึกษาทนายวิทย์ได้